กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 516 ค่ะ ประจำเช้าวันอังคารที่ 9 เดือนกันยายน พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้มี30 รายการจ้ะแบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาทนะคะ 1 องค์ 300 บาทจ้ะถ้ารับ 2 องค์ 500 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบถูกใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ จ้ะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ 1 วันมา 2 รอบค่ะพี่ๆขารอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ ถ้าพี่ๆชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องสุภาจัดส่งให้จ้ะ รายการที่ 1 ของเช้าวันอังคารเป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆขา เก่าสวยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 สมเด็จวัดเกตชัยโยจ้ะ มีลงรักนะคะพี่ขา สวยๆแบบนี้เลยจ้ะ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 พ่อท่านเขียวจ้ะ เป็นเนื้อนวะนะคะพี่ๆขาพ่อท่านเขียวจ้ะปี 13 ค่ะ รายการที่ 3 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 เป็น หลวงพ่อโกยค่ะ วัดพนัญเชิงนะคะอยุธยาจ้ะ หลวงพ่อโกยรายการที่ 4 นะคะพี่ๆขา รายการต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 เป็นพระนางพญาจ้ะ พระนางพญารายการที่5นะคะ รายการต่อไปรายการที่6ค่ะรายการที่6หลวงพ่อสุดวัดกาหลงจ้ะ เหรียญเสือเพ่นหลวงพ่อสุดนะคะปี17ค่ะพี่ขา หลวงพ่อสุดวัดกาหลงจ้ะ รายการที่6นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา รายการต่อไปเป็นรายการที่7ค่ะ รายการที่7เป็นเหรียญหล่อใบขนุนค่ะ หลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะคะ รายการที่7ค่ะ เหรียญหล่อใบขนุนหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกจ้ะ รายการที่7นะคะพี่ๆขา รายการต่อไปเป็นรายการที่8ค่ะ รายการที่8หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งอยุธยาจ้ะ หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะคะ รายการที่8จ้ะ อยุธยานะคะพี่ๆขา รายการต่อไปรายการที่9ค่ะรายการที่9เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะมีฝังตะกรุด2ดอกจ้ะ พระปิดตาพิมพ์จัมโบ้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ รายการที่9จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่10ค่ะพี่ๆขารายการที่10หลวงปู่ผ่านค่ะ วัดป่า ประทีปปุญญารามนะคะสกลนครจ้ะ หลวงปู่ผ่านรายการที่10นะคะพี่ขา300 บาทจ้า300 บาททุกรายการเลยนะคะต่อไปเป็นรายการที่11ค่ะ11หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ รายการที่11ค่ะพี่ๆขาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่12ค่ะ12เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่13ค่ะ13หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จ้ะรุ่นสร้างบารมีปี19ค่ะพี่ๆขา เหรียญมีคราบการใช้งานนะคะ หลวงพ่อคูณปี19จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่14ค่ะ14เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆขา ด้านหลังเป็นตราแผ่นดินนะคะสมเด็จตราแผ่นดินจ้ะรายการที่14นะคะพี่ๆขา เก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ขาเก่าสวยนะคะ ต่อไปรายการที่15ค่ะ15หลวงพ่อแช่มวัดฉลองจากปี2486นะคะ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองจ้ะ ภูเก็ตค่ะพี่ๆขา รายการที่15นะคะ หลวงพ่อแช่มจ้ะ รายการที่15นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่16ค่ะ16เป็นพระผงสุพรรณค่ะ เป็นเนื้อดำค่ะพี่ๆขา พระผงสุพรรณรายการที่16นะคะต่อไปเป็นรายการที่17ค่ะ17หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะพี่ๆขา ปี10จะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลีนะคะ รายการที่17ค่ะต่อไปเป็นรายการที่18ค่ะพี่ๆค่ะ18เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ด้านหลังเหมือนมีรอยจานนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่17ค่ะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่18ค่ะ18หลวงพ่อ19ค่ะพี่ๆค่ะโทษทีค่ะ 19หลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสนะคะ ด้านหน้าลงยานะคะ เหรียญไพรีพินาศค่ะหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสจ้ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่20ค่ะ20เป็น พระปิดตานักกล้ามค่ะพี่ๆขาของหลวงปู่ศรี วัดอ่างศิลานะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตานักกล้ามจ้ะของหลวงปู่ศรีวัดอ่างศิลานะคะ ต่อไปรายการที่21ค่ะ21เป็นพระหูยานเนื้อชินนะคะ เนื้อชินเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะด้านหลังเป็นตาข่ายนะคะ รายการที่21ค่ะพี่ๆขา ถ้าพี่ๆชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้เลยนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวน้องสุภาจะส่งให้จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่22ค่ะ22หลวงพ่อรวยนั่งพานจ้ะ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ รายการที่22จากปี39ค่ะพี่ๆขา เหรียญนั่งพานหลวงพ่อรวยจ้ะ ต่อไปรายการที่23ค่ะ23เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณค่ะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่24ค่ะ24หลวงพ่ออุตตมะจ้ะ เหรียญมีคราบการใช้งานนะคะพี่ๆขาหลวงพ่ออุตตมะ รายการที่24จ้ะต่อไปเป็นรายการที่25ค่ะ25หลวงพ่อสงฆ์ค่ะ หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะคะ รุ่นพิเศษค่ะพี่ๆขา โรงพยาบาลพอสวนะคะหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยจ้ะรายการที่25นะคะต่อไปเป็นรายการที่26ค่ะ26เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนจ้ะ ด้านหลังมีตอกโค้ดนะคะ ต่อไปรายการที่27ค่ะพี่ๆค่ะ27พระรอดจ้ะ พระรอดรายการที่27นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่28ค่ะ28เป็นรูปหล่อหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลีนะคะ ปี2500ค่ะพี่ๆค่ะหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลีค่ะ ต่อไปรายการที่29ค่ะ29เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ ต่อไปรายการที่30นะคะ30เป็นรูปหล่อครึ่งองค์ค่ะของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะ รูปหล่อครึ่งองค์หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจ้ะ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานทอดกฐินปี36นะคะ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระค่ะพี่ๆค่ะเป็นรูปหล่อครึ่งองค์นะคะ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจ้ะ รายการที่30รายการสุดท้ายของเช้าวันอังคารนะคะ300 บาทค่ะพี่ๆค่ะน้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องนะคะต่อไปเป็นรายการพิเศษค่ะ วันนี้น้องมีรายการพิเศษ1รายการนะคะ รายการพิเศษของเช้าวันอังคารเป็นหลวงพ่อแดงจ้ะ หลวงพ่อแดงยานวิลาสนะคะปี03จ้ะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐค่ะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะพี่ๆค่ะหลวงพ่อแดงรายการพิเศษของวันนี้จ้ะ หลวงพ่อแดงรายการพิเศษ 500 บาทค่ะพี่ๆค่ะน้องสุภาจะส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องนะคะ โอเคค่ะพี่ๆค่ะวันนี้ก็ครบแล้วทั้ง 30 รายการแล้วนะคะ แล้วก็น้องมีรายการพิเศษ 1 รายการจ้ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบถูกใจรายการไหนสามารถโทร ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ